สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปอัปเดตการสร้างพระนั่งเมืองที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งมีการสร้างพระนั่งเมืองที่มีความสูง 168 เมตรครับ ซึ่งก็ใช้เวลาในการก่อสร้างค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ซึ่งวัดวังน้ำเย็นเองก็มีการสร้างพระเศียรก่อนนะครับ ค่อยอาจจะไปสร้างตัว องค์พระนะครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตการสร้างพระนั่งเมืองเลยครับ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้พระนั่งเมืองนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปชมกันเลยครับ ครับและนี่ก็คือภาพล่าสุดของพระเศียรของพระนั่งเมืองที่มีความสูง 168 เมตรที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งพระเศียรค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในส่วนของพระเกศนะครับ มีการเพิ่มเติมที่เป็นลักษณะ มวยผมลักษณะก้นหอยนะครับ ขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าบนพระพักตร์นะครับ ด้านหน้าของ พระเศียรนะครับ ก็มีการเพิ่มเติมนะครับ ตกแต่งความคมชัดของไม่ว่าจะเป็นคิ้วลูกตาอย่างเงี้ยครับ ก็มีการปรับเพิ่มก็จะเห็นช่างค่อยๆเจียค่อยๆปรับอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นรายละเอียดนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะงานศิลปะก็จะประมาณนี้ครับ ก็ทางช่างก็บอกว่าไม่ปล่อยผ่านในส่วนที่สามารถปรับเปลี่ยนหรือเก็บตกรายละเอียดได้นะครับ นี่เป็นภาพมุมที่มองจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ แล้วก็บางจุดก็จะมีรอยตะปุ่มตะป่ำเนี้ยครับ ก็ทางช่างก็จะค่อยๆปรับแก้ไปเรื่อยๆครับ นี่คือลักษณะการ เขาเรียกว่าความละเอียดนะครับในส่วนของพระเศียรของพระนั่งเมืองที่มีความสูง 168 เมตรครับ สำหรับสถานที่ก่อสร้างนะครับ ซึ่งทางวัดเองก็ต้องบอกว่ามีการปรับพื้นที่เพื่อที่จะให้การทำงานของทีมช่างนี้สะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ ก็อาจจะมีฝนตกลงมา แล้วก็ทำให้พื้นที่เฉอะแฉะบ้าง แต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดครับ ที่เห็นนี่ก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ ด้านข้างที่สร้างคู่ขนานกันก็จะเป็นหอพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งทำจากเสาไม้ขนาดใหญ่ 2 ต้นนะครับ ประดู่ลายเสือนะครับ ซึ่งทางช่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำโครงสร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือในส่วนที่จะเป็นหลังคาเป็นทรง จตุรมุขนะครับ ซึ่ง ก็เสร็จประมาณเกือบ 70-80% แล้วนะครับ สัก ก็จะหาเลิกหายามในการที่จะยกขึ้นไปติดตั้งด้านบนครับเนี่ยก็เป็นบรรยากาศภาพรวมนะครับของการสร้างพระนั่งเมืองและหอพระไตรปิฎกซึ่งอยู่ด้านหน้าของ ทางเข้าวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งความคืบหน้าก็จะ คอยอัปเดตให้ท่านที่อยู่ทางไกลหรือท่านที่สนใจนะครับ ได้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆของวัดป่าวังน้ำเย็นและก็ความคืบหน้านะครับ ความ เรียกว่าความก้าวหน้าในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็น หอพระไตรปิฎกหรือว่าพระนั่งเมืองเองนะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วช่องนี้ก็จะมีการอัปเดตการสร้างพระนั่งเมืองแล้วก็หอพระไตรปิฎกอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สถานการณ์วัดป่าวังน้ำเย็น หรือว่าความคืบหน้าในการสร้างพระนั่งเมืองก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะคอยอัปเดตให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับของการสร้างพระนั่งเมืองและก็หอพระไตรปิฎกนะครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับ อัปเดตประจำเดือนสิงหาคมนะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ครับ ใครที่อยากติดตามความคืบหน้าของการสร้างพระนั่งเมือง อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตเป็นประจำอยู่เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ